สวัสดีค่ะทุกคน งานใหญ่แค่ไหน โปรเจกต์สำคัญแค่ไหน SK Kunatham Group จัดการให้ค่ะ เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านยกขนย้าย และบริการครบวงจร ประสบการณ์กว่า 30 ปี ที่สำคัญคือ ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็น บริการทดสอบน้ำหนัก Proof Load Test เพื่อความมั่นใจในอุปกรณ์ยกทุกชิ้น โดยเครื่องมือที่ทันสมัย และใหญ่ที่สุดในสงขลา บริการให้เช่ารถเครน และเครื่องจักรกลหนักหลากหลายขนาด ตั้งแต่ 25 ตันจนถึง 300 ตัน พร้อมคนขับมืออาชีพ และทีมงานที่ผ่านการอบรมมาอย่างดี บริการขนส่งและยกเคลื่อนย้าย ไม่ว่าจะเป็นรถกระเช้า รถยก รถเฮียบ หรือรถเทรลเลอร์ เราก็พร้อมบริการค่ะ และเรายังมีน้ำสะอาดสำหรับอุตสาหกรรม พร้อมส่ง 24 ชั่วโมง บริการให้เช่าอุปกรณ์ยก รวมถึงพื้นที่สำนักงานและเวิร์กช็อปด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีบริษัทในเครืออย่าง SK Concrete Nara ที่ผลิตและจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จคุณภาพสูง มาตรฐาน SCG พร้อมส่งตรงถึงหน้างานของคุณเลยค่ะ SK Kunatham Group บริการครบวงจร มาตรฐานระดับสากล งานไหน ๆ ก็มั่นใจให้เราดูแลนะคะ เราจะยังคงมุ่งมั่นเป็นส่วนหนึ่งในทุกความสำเร็จของลูกค้าเสมอค่ะ สนใจบริการของเราติดต่อมาได้เลยค่ะ